สวัสดีค่ะ ทุกคน เคยคิดไหมคะว่า การรักโลกเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องของการลดขยะ แยกประเภท หรือปลูกต้นไม้แค่นั้นนะ แต่มันไปไกลถึงขั้นที่ว่า คุณสามารถลงทุนเพื่อโลก เพื่อสังคมที่ดีขึ้น และในขณะเดียวกัน เงินในกระเป๋าของคุณก็เติบโตได้ เป็นกอบเป็นกำด้วย เฮ้ย ฟังดูเหมือนเวทมนต์ใช่ไหมล่ะคะ แต่มันเป็นเรื่องจริงที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังให้ความสนใจกันอย่างมากเลยนะ วันนี้นักคิดมั่งคั่ง จะพาคุณไปเจาะลึกว่าทำไมบริษัทที่ใส่ใจโลกและสังคม ถึงน่าลงทุนในระยะยาว แถมยังเป็นโอกาสดีที่จะทำให้เงินของคุณงอกเงยไปพร้อมๆกับการสร้างโลกที่ดีขึ้น เรามาเริ่มกันเลย ตอนโลกสวยด้วยมือเรา และเงินในกระเป๋า เอาละค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลย สิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือ เรื่องของ ESG ค่ะ หรือที่เรียกกันว่า ESG นั่นเอง ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นศัพท์เทคนิคยากๆนะคะ เพราะมันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย อธิบายง่ายๆนะคะ ESG เนี่ย คือกรอบแนวคิดที่ใช้ประเมินว่าบริษัทต่างๆ เนี่ย นอกจากจะทำกำไรแล้ว เขายังใส่ใจสิ่งรอบตัวมากแค่ไหน แบ่งออกเป็น 3 หัวข้อใหญ่ๆ ค่ะ E ย่อมาจาก environmental สิ่งแวดล้อม อันนี้ชัดเจนเลยค่ะ คือเรื่องที่บริษัทเขาดูแลโลกของเรายังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การใช้พลังงาน หมุนเวียน การบริหารจัดการน้ำและของเสีย หรือแม้แต่การไม่ทำลายป่าไม้ และทรัพยากรธรรมชาติ ลองนึกภาพบริษัทที่ใช้โซลาร์เซลล์เต็มหลังคาโรงงาน หรือบริษัทที่ผลิตสินค้าจากวัสดุรีไซเคิล นั่นแหละค่ะ เข้าข่ายเลย S ย่อมาจาก Social สังคม หัวข้อนี้พูดถึงการที่บริษัทปฏิบัติต่อคนรอบข้างยังไงบ้าง ทั้งพนักงานในบริษัท ชุมชนที่เขาไปตั้งอยู่ หรือแม้แต่ลูกค้าของเขาเองค่ะ เช่น บริษัทที่มีสภาพแวดล้อม การทำงานที่ดี พนักงานมีความสุข ไม่มีการกดขี่แรงงาน หรือบริษัทที่เข้าไปช่วยเหลือชุมชนที่ได้รับ ผลลัพธ์กระทบจากภัยธรรมชาติ รวมถึงการดูแลข้อมูลลูกค้าอย่างปลอดภัย และมีความรับผิดชอบ นี่ก็คือด้านสังคมนั่นเอง G ย่อมาจาก governance ธรรมาภิบาล ส่วนสุดท้าย นี่คือเรื่องของการบริหารจัดการบริษัทอย่างโปร่งใส มีความรับผิดชอบ และมีจริยธรรมค่ะ ไม่มีทุจริตคอร์รัปชัน มีคณะกรรมการบริษัทที่หลากหลาย และอิสระ ตัดสินใจบนพื้นฐานของความถูกต้อง ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของคนใดคนหนึ่ง ถ้าบริษัทไหนมีธรรมาภิบาลดี ก็เหมือนมีรากฐานที่แข็งแรง ไม่ล้มง่ายๆค่ะ แล้วทำไมบริษัทที่เน้น ESG ถึงน่าลงทุนในระยะยาวล่ะ นี่คือหัวใจสำคัญที่เราต้องคุยกันเลยค่ะ 1 เลยนะคะ การลงทุนในบริษัทที่มี ESG ดี คือการลดความเสี่ยงค่ะ ฟังดูอาจจะงงๆ ใช่ไหมคะว่า เกี่ยวอะไรกัน ก็เพราะว่าบริษัทที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อม เขาก็จะมีการวางแผนรับมือกับกฎหมายใหม่ๆ ที่เข้มงวดขึ้นได้ดีกว่า หรือถ้าบริษัทไหน ดูแลสังคมดีๆ พนักงานมีความสุข ชุมชนแฮปปี้ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการประท้วง หรือภาพลักษณ์เสียหายจริงไหมคะ เหมือนกับคุณขับรถโดยไม่ประมาทใส่ใจกฎจราจร คุณก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุน้อยกว่าคนที่ขับรถหวาดเสียวใช่ไหมล่ะคะ การลงทุนก็เหมือนกันค่ะ 2 คือ โอกาสในการเติบโตที่ซ่อนอยู่ บริษัทที่มองเห็นความสำคัญของ ESG มักจะเป็นบริษัทที่มองการไกลครับ พวกเขามักจะคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือตอบโจทย์ปัญหาสังคมได้ดีกว่า เช่น การพัฒนาเทคโนโลยี พลังงานสะอาด การผลิตสินค้าที่ยั่งยืน หรือการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ คือโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างรายได้ และเติบโตในอนาคต ลองดูบริษัทที่ลงทุนในเทคโนโลยีการรีไซเคิล หรือบริษัทที่ผลิตอาหารจากพืชเพื่อสุขภาพ คนสมัยนี้ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเรื่อยๆ กลุ่มลูกค้าก็จะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ด้วย และ 3. สร้างภาพลักษณ์ที่ดี ดึงดูดทั้งลูกค้าและคนเก่งๆ เราจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่า แบรนด์ที่ทำดีเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม มักจะได้รับความชื่นชมและไว้วางใจจากผู้บริโภคมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งยุคนี้ที่โซเชียลมีเดียมีบทบาทสำคัญ ข่าวดีก็ไปเร็ว ข่าวร้ายก็ไปเร็ว และแน่นอนว่าบริษัทที่มีภาพลักษณ์ดี ก็จะดึงดูดทั้งลูกค้า และพนักงานที่มีความสามารถให้เข้ามาร่วมงานด้วยทำให้บริษัทแข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นค่ะ มีผลลัพธ์สำรวจจาก PwC ในปี 2022 ชี้ว่าผู้บริหารกว่า 70%เชื่อว่าปัจจัยด้าน ESG จะส่งผลลัพธ์ต่อการเติบโตของรายได้ในระยะยาวอย่างมีนัยสำคัญ และที่น่าสนใจคือกว่า 85%ของนักลงทุนสถาบันทั่วโลก ก็ให้ความสำคัญกับปัจจัย ESG ในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะคะ นี่แสดงให้เห็นว่าเงินก้อนใหญ่ๆกำลังไหลไปหาบริษัทที่ใส่ใจเรื่องพวกนี้นั่นเอง มาดูตัวอย่างบริษัทที่รักโลกแล้วยังรวยยาวกันบ้างค่ะ ตัวอย่างแรก ลองนึกถึงบริษัทในกลุ่มพลังงานสะอาด อย่างพวกโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ หรือพลังงานลมสิคะ เมื่อก่อนอาจจะดูเป็นเรื่องใหม่ๆ แต่เดี๋ยวนี้ทั่วโลกต่างหันมาสนับสนุนพลังงานทางเลือกกันมากขึ้น เพราะต้องการลดการพึ่งพิงพลังงานฟอสซิล และลดมลภาวะบริษัทเหล่านี้ ไม่ได้แค่ช่วยลดโลกร้อนเท่านั้น แต่ยังเป็นอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดด ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ และเงินลงทุนจากทั่วโลก ทำให้มีโอกาสสร้างผลลัพธ์ตอบแทนที่น่าสนใจในระยะยาวมากๆค่ะ ตัวอย่างที่ 2 บริษัทอย่าง SCG ของบ้านเรานี่เองค่ะ เขาไม่ได้แค่ผลิตปูนซีเมนต์หรือวัสดุก่อสร้างอย่างเดียวแล้วนะ แต่เขามุ่งมั่นเรื่อง เศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy อย่างจริงจัง ทั้งการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ลดของเสีย จากการผลิตนำพลาสติกกลับมารีไซเคิล เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรือพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ นอกจากจะช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้ว การคิดค้นนวัตกรรมเหล่านี้ยังช่วยลดต้นทุนในระยะยาว แถมยังสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ทำให้ธุรกิจเติบโตและยั่งยืนได้จริงค่ะ ตัวอย่างที่ 3 เรามาดูบริษัทที่มีนโยบาย ดูแลพนักงานอย่างจริงจัง หรือใส่ใจสิทธิมนุษยชน ตลอดห่วงโซ่ อุปทาน กันบ้างค่ะ อย่างแบรนด์เสื้อผ้า ดังๆ ระดับโลกหลายแห่ง ที่เลือกใช้ผ้าฝ้ายออร์แกนิก จ่ายค่าแรงที่เป็นธรรมให้กับเกษตรกร และคนงานในโรงงาน หรือบริษัทเทคโนโลยี ที่ลงทุนกับการปกป้องข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าอย่างเข้มงวด การที่บริษัทเหล่านี้มีชื่อเสียงด้านความรับผิดชอบทางสังคม ไม่ใช่แค่ดูดีนะคะ แต่มันช่วยสร้างความภักดีจากลูกค้าทำให้ลูกค้าเลือกซื้อสินค้าจากแบรนด์เหล่านี้ซ้ำๆ และยังดึงดูดคนเก่งๆ ที่อยากทำงานในองค์กรที่มีคุณค่า ทำให้บริษัทมีบุคลากรคุณภาพสูง พร้อมขับเคลื่อนธุรกิจให้ไปข้างหน้าได้อย่างแข็งแกร่งค่ะ เห็นไหมคะว่าการลงทุนแบบ ESG ไม่ใช่แค่กระแสชั่วคราว แต่มันคือ เมกะเทรนด์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกของการลงทุนไปอย่างสิ้นเชิง กองทุนที่เน้นลงทุนในบริษัท ESG ทั่วโลก ก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดย Bloomberg Intelligence คาดการณ์ว่าสินทรัพย์ภายใต้การบริหารจัดการของกองทุน ESG ทั่วโลก จะสูงถึง 53 ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา ภายในปี 2025 เลยทีเดียว ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า 1 ใน 3 ของสินทรัพย์ รวมทั้งหมด แถมในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ หรือช่วงที่ตลาดหุ้น ผันผวนกองทุน ESG หลายแห่ง ยังแสดงให้เห็นถึงความทนทาน และปรับตัวได้ดีกว่ากองทุนทั่วไปอีกด้วยนะ สรุปง่ายๆ ก็คือ การที่เราเลือกบริษัทที่ทำธุรกิจโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล ไม่ใช่แค่การทำดีเพียงอย่างเดียวแล้วค่ะ แต่มันคือการลงทุนอย่างชาญฉลาด ที่ช่วยลดความเสี่ยง เพิ่มโอกาสในการเติบโต และสร้างผลลัพธ์ตอบแทนที่มั่นคงในระยะยาว ให้กับพอร์ตการลงทุนของเราได้จริง ๆ แถมยังได้มีส่วนร่วมในการสร้างโลกที่ดีขึ้นไป พร้อมๆกันอีกด้วย Win win ทั้งเราและโลกเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ ฝากกดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ